กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาสมองสมบัติสุขุมสุขคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง พบพ่อกับซ่องน้องนัดพี่น้องเอ๋ยสนีเป็นตากล้องให้เพิ่นคือเก่าน้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อตอนนี้เฮากำลัง สิไปหาคนดังพี่น้องเอ้ยคนดังมาเยี่ยมมายามพี่น้อง
ว่าใจเย็นได้แบบเป็นไผ่เนาะ
แม่น อันทั้งเมืองจำพรผู้ใดพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านห้วยย่างเนาะ จะคือว่าบ่าวยังน่าบ่าวพรสตูดิโอนี่แหละพี่น้องไปเบิ่งไปโซนน้องกันตัวจริงเลยพี่น้อง
เอา
เพิ่นมาหายายมาหาย่าแม่น้องแก้มบุ๋มนั่นแหละเออได้ยิน
ไปมาเยี่ยมยาม
แม่เพิ่นมาเยี่ยมยามแต่แม่น้องแก้มบุ๋มก็ว่าว่า แรกๆก็คือเราย่าเต้นเศร้า แล้วพ่อเบิ่งอาการแล้วโอ๊ยเรายังบ่เศร้าได้ว่าซั่น เรายังบ่เศร้าได้เบิ่งมันสิเศร้าหรือบ่เพราะว่าแนวนี้แหละพี่น้อง
เอา
แรกๆก็ว่าสิเศร้าก็แสดงว่ายาน่ะมันเฮ็ดให้พ่อทุเลาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้พ่อทุเลาว่าเออว่าดีใจว่าสิเศร้านะ บัดน้ำน้ำน้องน่ะยังไหลอยู่ยังไหลแห้งคือเก่า ไปเบิ่งแล้วกันพี่น้องคนดังมาหาตัวจริงเป็นจังไดเนาะ
ไปเบิ่งคนดังก่อน
พี่น้องตอนนี้ก็เห็นคนดังแล้วพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นตามมานำลังเนาะตอนนี้เนาะ
เอ๊ะ เพิ่นกำลังขับรถมาลาง
เพิ่นโอ้ยเพิ่นสะออนเพิ่นเพิ่นแล้วมีรถใหญ่รถหยังเนาะ
<laughs>
<laughs> เจ้าละขี่รถมาจะดัวฟู
ขี่รถจักรจนหัวฟูพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นสิฮอดเร่งจักสิว่าจังได๋พาสนี่
คือว่าตอนคือว่า
พาสนี่สปีดเลยพี่น้องเอ้ย
ตกขุมสนิทจะสิตา
แม่น
พี่น้องบัดมาฮอดรถทางเพราะว่าพระพลาดอันขอบทางอีกน้องหนัดโอ้ยปวดโพ
ตอนนี้เขาขี่รถถ่าเพิ่นเพิ่นยังมานำลังพี่น้องเอ้ย
นี่ยังมาค่ะ
เพิ่นถ่าเฮาอยู่ปากทางทางเข้าบ้านแม่น้องแก้มบุ๋ม
อยู่บ้านน้ำกุ้งพุ่นน่ะตอนนี้อยู่บ้านน้ำกุ้งนี่แหล้วพอเราประทาประมาณสามสิบนาทีพี่น้องเอ้ย
เออแม่น น้องครึ่งชั่วโมงน้องเพิ่นคือฟ้าแท้น้อง
เพิ่นคือสะอาดจอดถามมันก็ได้
โอ้ยเบรกรถเจ้าก็ได้
ห้องอีกอีกอยู่
ได้ได้ละมาเลย
เห็นรถคันที่เขาคาทางหลังอะไรพี่น้องเอ้ยนี่
ยกขึ้นให้เพิ่นเห็นสูงๆเออ
นี่น้อง
นั่นแหละคันขาวๆนั่นแหละ สะออนรถเนาะ
อันเบิ่งในหูเขาเจ้าคือหน้าตาแบบธรรมดาเนาะ
บัดมาเห็นตัวจริงหน้าตาเราเป็นตาแพงนะพี่น้องเอ้ย <laughs>
หน้าตาเราเป็นตาแพงนะพี่น้องแม่น้องนาดสิมากกว่านี่
ว้ายเขาเจ้ามีลูกมีเมียแล้วไม่ว่าไปกว่า ท่านี่ก็ได้ ว่าไปกว่าเราเลยเรามีลูกมีเมียแล้วมันจักยังบ่ได้ถามเพิ่นฮะ
โอ้ยข้ามาตายเบิ่งคลิป
ฮะก็เห็นเพิ่นครั้งแรก
พี่น้องข้ามาตายเบิ่งคลิปนี่น้องนาดนี่โทษอีกแล้ว
<laughs> บ่พี่น้องบ่ได้เห็นมากก็บ่ได้เนาะชอบใจดอก
เขาดีใจที่ว่าเขาได้พ่อคนดังเนาะ
แม่น
ที่ว่าอยากมาถ่าย
แล้วก็ได้ แล้วก็เป็นครั้งแรกของเฮาที่มีคนดังมาทางเฮาว่าซั่นซะ
แม่
เออเพิ่นที่ว่าเพิ่นติดต่อแล้วเพิ่นก็อยากมาช่วยเหลือ
พี่น้องไม่อยากมืดๆเนี่ยเด้อเพราะว่ามันสู่กับแสงตะเวน เด้อพี่น้องข้างหลังผม เดินขั้นสีขาวอะไรแม่
รอเบิ่งหน้าตาเพิ่นตัวจริงพี่น้องเอ้ย
ถนนหนทางพี่น้อง
เต้นนอกแดกพี่น้องเอ้ย
เต้นดอกแดกดอกแดกดอกแดกอยู่
พวกเขาต้องนั่น
อันนี้พี่พี่น้องสิฮู้อยู่บ่ว่าหนทางไปไสน้อ
เคยรีวิวให้เพิ่นเบิ่งเทื่อหนึ่ง
บ่จังไสเพิ่นฮู้แล้วแหละ
ตอนหลานสาวขี่รถควันกุ้มกุ้มนั่นแหละพี่น้อง
<laughs> มาเฮานี่เฮาสิมาบ้านย่าแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ยว่าอาการเพิ่นก็ หนักลงว่าซั่นเอ้า ตอนนั้นว่าดีขึ้นว่ากินข้าวได้แล้ว
ย่านแบบ
ว่าตอนนี้มันยังหนักลงอีกอยู่โอ้ยกลุ้มใจเด้พี่น้องเอ้ย
ย่านแบบว่า ย่านแบบว่าย่าน่ะเฮ็ดให้พ่อทุเลาซื่อๆเนาะ
ย่านแบบว่าพอทุเลาให้เพิ่นเซาเจ็บนิดๆหน่อยๆก็บ่จัก
เออ
เฮาแล้วอุ้ย อุกใจพี่น้องเอ้ย
จะได้อัน เอฟ ซี เพิ่นสิว่าเฮาขี้ตัวขี้ต้มมันบ่แม่นเด้อพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะว่าว่าเออดีขึ้นแล้ว บัดพ่อบัดโทรมาเมื่อวานนี่ ว่าเล่าน่ะเบิ่งคือสิบ่เศร้าดอกว่าซั่น
เอา
น้ำน้องเรานั่นยังไหลอยู่น้ำเหลืองนะพี่น้องยังไหลอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ถือไผกับบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยสาธุภาวนาให้เราสวงเราเศร้าซะ เฮาก็อยากให้เราเศร้า
พี่น้องตอนนี้ก็ฮอดแล้วเบิ่งหน้าคนดังพี่น้องเอ้ย
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่าวพรเนาะ บ่าวพรสตูดิโอไว้
แม่นแล้ว
แม่นโอ้เพิ่นมาแต่เมืองจำพร
ก็ได้มา มานำเงินผู้ใหญ่ใจดีมาให้เพิ่น
อืม
<laughs>
ขอบใจหลายๆเด้ออยู่ใกล้ๆกันยังนำมา
ซึ่งจังใดก็ต้องขอขอบใจ
แม่น
อ่า ต้องสาวนัดเนาะที่พามาเนาะถ้าเพิ่นบ่พามาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเพราะว่าบ้านนี่บ่เคยมาบ้านน้องกลุ่มเนาะ
โดย แม่น
บ้านนี่เป็นบ้านใหญ่บ่
บ้านบ่จักหลังคา
ประมาณห้าสิบ เก้าสิบผู้ใด
โอ้เก้าสิบหลังคา
โอ้ ถือว่าใหญ่อยู่เนาะ
แม่น แต่บ้านเฮาน่ะประมาณเศร้ากว่าหลังคา <laughs>
สิบสามหลังคาเรือน
<laughs>
อืมจังไดก็ขอบคุณหลายๆหั้นแหละ ที่ได้มาเยี่ยมยามเนาะเฮาก็ได้เห็นยูทูบเบอร์ใหญ่ครั้งแรกหั้นนะ
ครั้งแรกก็ได้นะ
อ่า
อ๋อ
มันบ่เคยเห็นเสือเห็นแต่ได้
บ่เคยมียูทูบเบอร์มาเยี่ยมยามแล้วก็มาเป็นสะพานบุญ
เห็นแต่ในยูทูบได้ก็เบิ่งทุกเจ้าอยู่ได้ แม่น้องแกบุ้มก็ตื่นเต้น
ติดตามติดตามตะหึงแล้วบ่
ติดตามอยู่เฮาก็ติดตามเจ้าอยู่
เขาเบิ่งกันเลยทุกเจ้าไปหัน
อ๋อ
แต่ว่าจังว่าเจ้าว่าเออถามสื่ออันอันนั้นนะเฮาอยากลองว่าว่ามันเป็นช่องเดียวกันบ่คือเห็นสองช่องติดกันน่ะเด้
อ๋อ
ก็เข้าไปเบิ่งว่าเออคนนี้แหละว่ะแต่ว่าเบิ่งกัน ในคลิปอะนะกับตัวจริงน่ะบ่คือกันเลยตัวจริงสิแบบหน้าตาดีกว่านะ
บ่คือกัน
<laughs> โอ้เพิ่นก็ยังบ่ได้แล้วเวียกแล้วงานแต่ว่าเพิ่นก็
แม่แหละพอดีว่ามาด่วนนะพี่น้องก็คืออ่าเมื่อวานนี้ได้จ้างเกี่ยวข้าว
แม่น โอ
แล้วก็
้
มื้อนี้ก็คนเองนะ
โอ
ก็เลยมาแต่แต่เช้า
้ เออ
เมื่อเพิ่นก็จะไปเกี่ยวข้าวต่อเนาะ
ไปค้นเข้าเมื่อนี่ก็ได้ค้นเข้า
โอ้คนข่าวต่อ
มีงานต่อก็ต้องทันแล้ว
อืมแต่นั้นก็ขอบคุณหลายๆหั้นแหละที่มาเยี่ยมยามมาเยี่ยมชมเนาะ
เอออ้าย
อืม
กับบ้าน
อ้ายน้อง
บ้านบ่ได้ไกลบ่จังนี่
ไกลเติบประมาณ
บ้านบ้านหยังก็
สิบห้าหลักประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ได้แหละ
จ้ะ
เพราะว่าขี่รถก็ประมาณสี่สิบนาที ปานนั้นเร่งไว้เกือบตกคลองได้นะ <laughs> เห็นอ้ายเพิ่นมาถ่าแต่โดนก็รีบเนาะ พากันมาด่วนเลย ตอนที่ว่าเพิ่นว่ามาฮอดบ้านบ้านดงขยงเลยเด้อนะยังบ่ได้เตรียมตัวเลยตอนนั้นนะ
คือยังไปแล้วเข้าบ่
อันยังยังอีกธงหนึ่ง
ยังไปแล้ว
โอ้เฮ็ดนาได้ถูกเนาะ
ของตองสักแถว
แบบว่า แม่นเฮ็ดข้าวกันกับละสาวตัวนี้หั้นนะ
ตองแถว
แม่น้องแม่น้องดำหั่นแหละ
หน้าก็เป็นเป็นหน้าเหือนี่เขาก็เลยไปดำเอากะมันเหลือ
อืม
อืม จังไดก็ขอบคุณหลายๆหั่นแหละที่มาเยี่ยมมาชม
จ้ะ
มาซอยเรือเฮาอีกแรงหนึ่งเนาะ
เออ
ขอบคุณหลายๆ
โดยแม่
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีกันมาซอยให้
แล้วเฮาก็ยังมือใหม่ยังเฮ็ดบ่เป็นหั้นนะ
แม่แหละเพราะว่าเพิ่น
อืม
ผู้ใหญ่ใจบุญอ่าเพิ่นก็ติดตามช่องสนัดอยู่เนาะว่า
อืม
อ่าสนัดคือติดต่อบ่ได้เพิ่นพยายามอยู่นะหลายเทื่อแล้วเพิ่นว่าอยาก
จักเฮาสิเฮ็ดได้ได้เฮาก็มือใหม่เฮาเฮ็ดบ่เป็น
เห็ดบ่เป็น ยังเห็ดบ่เป็น
<laughs> เพิ่นพยายามว่าอยากติดต่อจังได๋เจ้าก็บ่ได้เอาเอาเพจใส่แม่นบ่
อ่า บ่ได้เอาใส่บ่ได้หยังใส่เลย
ได้ลิงก์ได้หยัง
แบบลิงก์เรื่องอะหยังเฮาก็ยังบ่ฮู้ได้ยินแต่หมู่เว้าอันนี้นะ
โอ้
แบบว่า
ก็มีหลายคนนะอยากติดต่อเข้ามาแต่ว่า
อืม โอ
เพิ่นว่าโอ้เฮ็ดได้ได้เด้เพิ่นว่าเนาะ
้ อื
โอ
เพราะ
ม
้
ว่าอยาก อยากได้เบอร์อยากหยังหั้นนะแต่คือว่าแล้วมือใหม่เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
โดยโดยถ้าติดต่อมาทางใดก็
แม่น
ติดต่อเฮาได้ เดี๋ยวสิพามาคือเก่า
<laughs> เดี๋ยวอันสิอ่าบอกวิธีเอาขึ้น
<laughs> บ่ว่าผู้ใดก็ได้
โดยโดย
เอาเบอร์ขึ้นแล้วเอาเฟซขึ้นเนาะ
โดยโดย โดยโดยต้องขอบคุณเบ่าวพ่อหลายๆเด้อ
หลังจากจบคลิปนี้ จ้า
สิได้เห็นเห็นเฟซเห็นหยังหวานนี่แหละ บ่เคยมีผู้ใดสอนเฮาหั้นนะ
เฮ็ดเฮ็ดเองบ่
แม่นอยู่ละบ่าวเป็นคนตั้งให้ก็ขอบคุณละบ่าวหั้นแหละ
โอ้
แต่เพิ่นก็ยังบ่ได้สอนเอาเฟซเอาหยังขึ้นเพิ่นก็ยังบ่ว่าง
เบาของเราตั้ง
บ่ฟังลาว
โดย
มาฝั่งลาวบ่าวบอยแม่นคนเดียวกัน
บ่บอยนะบ่ เออ
ถ้ามีโอกาสก็ไปเยี่ยมยามอยู่เฮือนเฮาได้เด้อ
เจ้าเจ้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็สิไปแวะลิ้นเนาะ
โดย
ถ้าว่าโควิดหายพู้นแหละ
แม่น นี่แหละผ่านลงไปนี่ก็สิเป็นบ้านน้องนกเขียน แล้วก็
เออ
ทางแวะเฮือนหินน่ะแวะเข้าไป
รออยู่นั่นก็ได้
ทางแวะเฮือนหินก็บ่ไกลปานใดเนาะ
แม่น แม่นแม่น
เจ้าเจ้า
ถ้ามีโอกาสก็ไปเนาะยินดีต้อนรับนั่นแหละทุกคนนั่นแหละเนาะ <laughs> แม่น
ไปเบิ่งไปอันไปเบิ่งว่าการเป็นอยู่เขาเป็นอะไรเนาะ ก็ขึ้นไปเยี่ยมยามทางข่าว
แม่น แต่เฮือนก็ยังบ่แล้วคือเห็นนั่นแหละ
แล้วเขาแล้วน้ำพอแหละมีโอกาสพอแหละ
แม่นแม่น
อืมก็ไปหามาแหวกันได้ บ่แม่นว่ามาเห็นแต่เดียวแล้วสิบ่มาเลยได้ <laughs> ก็มาหากันได้เยี่ยมยามกันได้เนาะ
อะไรอะไรบ้านเบา เบาบอยบ้านเดียวกันบ่กับเจ้า
บ่คนละบ้าน
บ่คนละบ้านเขาไปอีก
ห่างกันไกลบ่
บ่ไกลประมาณนั้น
สองลัก
สองหลักสองกิโลนี่แหละเออประมาณนี้แหละ
อืมบ่ไกลเนาะ เขตแถวนี้ก็เป็นเมืองไชภูทองเนาะ
แมน
ขึ้นไปก็เป็นเมืองสองคอน
แมนติดติดกันเลย แต่ไปตลาดสิไปเมืองสองคอนเพอมันใกล้เด้
อ๋อ
ตลาดเมืองไซภูทองเฮายังยังบ่มีเลยเนาะ
ลองทำมันไกล
มีก็เล็กหน่อยนั่นแหละบ่ใหญ่คือเมืองไซภูทองเมืองสองคอน
แม่
เออแล้วก็มาแต่เมืองจำพรบ่บ่
แม่น
อ่าคนละเมืองนะ
อืมจำ จำพรนี่เซนูบ่เรือนอะไร
บ่ได้
แกงกอก
เก่งกอกนี่นะ
เอ อ
เออ
เออปะ
เจ้าก็เคยเคยไปอยู่แม่นบ่อันสุย
จะอยู่ จะอยู่บ้าน
แม่นแม่น
ซี
ได้ก็
แม่นเคยไป
อยู่บ้านได้ก็
บ้านห้วยยางนะ
บ้านห้วยยาง
ยา
ทางอันมันสิติดกับอันเมืองอุทุมพรบ้านก่อนนะ
โอ
ก็ภาค้สองสามบ้านก็เป็นเมืองอุทุมพรแล้ว
โอ
เออ
บ่เคยไปว่าเซโน
้
อันห้วยยางนี่ยูทูบเบอร์หลายเลยเนาะ
แม่นเลย
มีมีไผแน่ก็
เออแม่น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 
มันสิมีช่องหลายๆช่อง
สาว สาวบิวสาวหยังแม่นบ่
แม่น
เออ
เอาเบิ่ง
เฮาก็
ประมาณสิบเกือบสิบพู้นแหละ
ตลอด
เออ
อ่า
เฮาก็ถามอยู่ว่าบ้านห้วยยางนี่ไปทางใดเฮาเห็นแต่บ้านยางสูงก็ยังขึ้นไปสวรรค์น่ะนะ
ขึ้นมา อ๋ออันทางนั้นแต่อันนี้มาเลี้ยวทางนี้
คนละบ้านเนาะ
อ๋อ
แม่น
อ๋อ
นั่นแหละเฮาถามเอื้อยอยู่ว่าเออบ้านห้วยยางนี่อยู่ทางใดคิดว่าเป็นบ้านเดียวกันไหน
อืม
อืมแล้วเสาบางปอไอ้นั่นน่ะบ่แม่นบ่
แม่นคือกัน
เอ อ
อืม
อืมอืมอืม
แม่นเบิดผูกสาวแพนสาวโฟนสาวเพนอะไรอย่างเงี้ย
อื
อ๋อ
มบ้านเดียวกันเนาะ
โอ้หลายเนาะบ้านเพิ่นก็เนาะ
หลายนะ
เฮาเบิ่งตลอดได้เบิ่ง
หลาย เฮาน่ะเบิ่งแบบว่าเบิ่งครูซ่องในบ้านจ้ะน่ะ
แม่นบ่
มีสาวอิหยังแหน่หั้นนะแบบหลายคนอยู่เฮาเห็นน่ะนะแต่เฮาบ่ฮู้ว่าอยู่บ้านเดียวกันบ่ สาวบิวสาวอิหยังนั่นแหละ
แม่นหลายนะ
เจ้าคิวจ้ะตู้ดก
อืม
<laughs>
<laughs> อันนั้นกับบ้านเดียวกันบ่
แม่นบ้านเดียวกัน
โอ้จำเกือบยูทูบเบอร์กับเบิดบ้านเลยเนาะ
สิบคนพอนะหลายอยู่นะ
อื ม
หากมีแต่คนดังๆมาได้เนาะแถวน่ะ
แต่ คนดังก็หลายอยู่ <laughs> คนติดตามสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นประมาณนี้
อืม
โอ
อื้ ม แต่ของเจ้าแล้วอันดังกว่าเนาะ
<laughs> พอเหตุเติงแล้ว
<laughs> คนติดตามเป็นแสน
ประมาณสองปีกว่าเลยได้เหตุ
อุ้ยสองปีกว่าคนติดตามสองแสนปลายเนาะ
เขาก็เฮ็ดได้ปีหนึ่งแล้วมัน
ปีหนึ่งเขายังได้สำนี่ <laughs> แต่ยอดคนเบิ่งเนี่ยก็โอ้ยบ่ปานใด
อืมแม่น
เพื่อคนเบิ่งบ่หลาย
จังไดก็ผากซ่องน้ำในอยเด้ออ้ายเด้อ
เจ้าเจ้าเดี๋ยวสิ
ผากเบิ่งผากส้มผากแซ่อะไรอ้าย
แซ่ให้เด้อ
<laughs>
ขอบใจหลายเด้
ขอบใจอ้ายหลายๆเนาะ
อ
เจ้า
อืม
อายเพิ่นก็สิ
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออ้ายเพิ่นก็สิได้เมื่อแล้วเนาะเฮาก็สิอำลาพาจากเลยเนาะ
เมื่อ ทำได้เพิ่นสิว่าจะกินบ่
พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง